หากบอกชื่อเฮเกลิน่า คาดูโซหลายคนย่อมเกิดความสงสัยและถามว่าเธอคนนี้เป็นใครอย่างแน่นอน แต่หากบอกว่านี่คือภรรยาของอังเคลดิมาเรียคุณก็จะรู้จักเธอในทันที อย่างที่ทราบกันดีว่า story ระหว่างเขากับยูไนเต็ดมันต่างเป็นฝันร้ายของกันและกันทั้งคู่ บ่อยครั้งที่ความบาดหมางระหว่างดิมาเรียกับปีศาจแดงถูกนำเสนอออกสื่อจนกลายเป็นเรื่องปกติ แต่นั่นก็เป็นเพียงการพูดถึงหนึ่งในสโมสรของอังกฤษเท่านั้น แต่กับประเด็นของคาดูโซมันต่างออกไปเพราะทันทีที่เธอให้สัมภาษณ์กับรายการช่องหนึ่งซึ่งถูกถามถึงดิมาเรียสมัยค้าแข้งในอังกฤษ และเธอให้ความเห็นกับประเด็นดังกล่าวไว้แบบนี้ ประโยคแรกในบทสัมภาษณ์มันเป็นเรื่องที่เข้าใจได้ เพราะนอกจากประเด็นระหว่างสามีกับหลุยส์ฟันกันแล้วเธอเองก็เคยผ่านเหตุการณ์เลวร้ายอย่างมีโจรขึ้นบ้านมาแล้วเหมือนกัน มันจึงไม่ใช่เรื่องแปลกที่เธอจะไม่ชอบที่นั่น แต่สิ่งที่หลายคนตั้งข้อสังเกตมันคือประโยคหลังต่อจากนั้นต่างหาก แน่นอนว่าไม่มีใครห้ามกันได้เรื่องความคิดเห็นส่วนตัวและการไม่ชอบบรรยากาศหรือสภาพแวดล้อมของเมืองก็เป็นเรื่องปกติสำหรับคนต่างทวีป เมืองเมนอาจจะย่ำแย่แบบนั้นจริงๆแต่การวิจารณ์ถึงผู้หญิงประเทศเขา ตัดสินผู้คนที่นั่นโดยที่ยังไม่รู้จัก พูดถึงอาหารของพวกเขาในเชิงลบ และวิจารณ์ไลฟ์สไตล์ของคนอื่นออกสื่อเพียงเพราะไม่เหมือนตัวเอง มันคือการเพิ่มภาพลบให้กับสามีอย่างอังเคลดิมาเรีย จากที่คนไม่ชอบในบริติชมีแค่แฟนบอลยูไนเต็ดการเปิดประเด็นเหมารวมแบบนี้จะทำให้คนที่เกลียดไม่ได้มีแค่แฟนบอลผีอีกต่อไป เล่นวิจารณ์ทั้งบรรยากาศ ตาสีตาสาที่ไม่ได้มีปัญหากับหล่อนและสามีแบบนี้ อยู่ดีไม่ว่าดีจะเป็นการหาส้นตีนให้ดิมาเรียเสียเปล่าๆเรียกได้ว่าคนจะซวยเมียช่วยได้จริงๆ และถึงตรงนี้บางทีสิ่งสุดท้ายที่ดิมาเรียควรจะทำนั่นก็คือการเดินไปบอกเมียรักว่าถ้าไม่อยากมีปัญหาเบาได้ก็เบาหน่อยเถอะจ้ะเมียจ๋า